ถ้าดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้ขอให้เปิดชีวิตชีวาทุกคนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยวันที่สองพฤษภาคมนี้ขอให้ทุกคนเฮงรวยปังๆเพราะว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงเพิ่นจะได้เดินทางไปสกลนครเพิ่นจะไปเล่นปีฟ้าทุกปีเพิ่นจะเดินทางไปทุกปีนะคะเดือนหกค่อยวันที่สองพฤษภาคมเล่นวันที่สามวันที่สามเนี่ยคือไปเบิดมือเบิดเบนเนี่ยอยู่ตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆไปนำกันเนาะสุพินเหมิจิตแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอให้ปังๆเฮงรวย สาธุเด้อเทวดาเธอขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวย ละเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีหลอกให้นางแต่งสุดสีโกโก้ไว้คอยท่าเท่าแก่มา แลมสองคำแล้วนะอายไปอยู่ทางใด และสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำหม้อนอง ว่าเขาว่าชายไปหมันสาวพนวลกำขอนแก่น ลาสาวชุมแพ้ได้นางแงนคอยท่าตั้งครึ่งเดือน สาธุเด้อถ้าดวงวิญญาณของสุพินตรงนี้ขอให้ดลจิตดลใจขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขให้กระซิบข้างหูเอื้อยว่าจะให้ตัวใดเมื่อนี้ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆ เลขเครื่องสำอางแต่งตัวเนาะเพิ่นเอาให้ นี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นเอาให้มีเครื่องสำอางด้วยแต่งตัวให้สวยๆของแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอให้โชคลาภปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังๆ อ่าเดี๋ยวทาลิปสติกให้แม่ฮันนี่ก่อนนะคะใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้ใหม่ๆเลยจ้ะแกะใหม่ๆเลย
เลขล่างจริงๆด้วยตกแล้ว แม่จะให้เลขล่างนั่นนะ
สงสัยจะเป็นล่างจริงๆค่ะ ขอเปิด ขอเปิดปากขอเปิดสัจจะละเวจาสิ่งไหนที่พูดขอได้แต่สิ่งดีคำนี้คำขอขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับราชนีลูกทุ่งหมอลำเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านมอ่อนนอนข้างวังเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำค้าง หัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา คุณต่ำน้อยวาสนา อุราเมื่อรักเข้าข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าคนต่อนี่แวว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 แน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นละชิ้นชิ้นคนละต้มเก่งหลาย ต้มโลดอาย ขันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสีสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมามัน เหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉยผู้ถูกเจย มันนายเอาเหลือจังแม่นเสียแล้วหารจงมีจริงปังปัง อ่าหยิบทูบเลย แรงเลยนะจ๊ะ สาม เลขเจ็ดค่ะ เจ็ดนะคะ อ่าเจ็ดเจ็ดก่อนนะ
เจ็ดแม่เจ็ดมาแล้วครับ เจ็ด
สาธุเด้ออีกตัวหนึ่งเนาะขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริง ขอให้ปังปังเฮงรวย
เจ็ดนะทุกคน โอ้ยตกเลขล่างจริงด้วยตก
ล่างแล้ว แม่เขาขอเลขล่าง
อ้าว เอาเป็นเลขล่าง
ตก เลขล่างวิ่งเลขวิ่งตัวนี่
จ้ะ
เลขวิ่งแล้วเนี่ยเลขวิ่งแล้วเนี่ย
เลขวิ่งด้วย ล่างก็วิ่งด้วยเด้อนี่
เลขวิ่ง เก้าแม่เก้าแม่เลขเก้า
เก้าเนาะโอเค
อืม
โอ้เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
จ้ะ
เจ็ดเก้าแต่เลขเก้าเลขวิ่งเด้อทุกคน
เก้าเลขวิ่งเจ็ด
จ้ะ อ้าวทีนี้ขอสามตัวเด้อขอกับแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวย
เดี๋ยวสามตัวเอาเลขทูปเสียงทายนะ สองตัว
ขอโชคขอลาภขอเงินขอทองขอทุกคนให้แต่สิ่งดีๆปันจงเปิดขอให้ปัง
ต่อไปสามตัว
ๆค่ะสาม คนมาใส่เงินทอง เลขสองมาแล้ว
ส่งมาแล้ว
อันนี้สามตัวบนสองมาแล้ว
จ้ะ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยาย
อะไรโต๊ะบอยทัน
เลขวิ่งบน เลขวิ่งบนเลขอะไร
เลขวิ่งวนไหม
เลขสอง
เลขสอง
วิ่งบนสอง วิ่งบนสอง
สาธุสาธุเด้อแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงมีชื่อเสียงเรื่องลือเหมือนเสียงทองกับเสียงกลองเสียงของเสียงดังเสียงดังๆเสียงปังปังเหมือนเสียงฟ้าขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขปู่ดำกับคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ขอให้เปิดเทวดาจงเปิดถ้าหนูสีตาจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุขอให้ลูกหลานได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขวันที่สองพฤษภาคมนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ
ตัวที่สองมาแล้วนะคะสาม
สามบ่ สามสองสองสาม
สองสาม
สาม
แล้วฟ้าขวดมันเป็นสอง
ตั้งคนมันค่อยได้โชว์ชนะเหมือนเจ้า สองสามคนสองสามเหลือตัว
ฟ้าขวด สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางของพระแม่ธรณีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางของพระแม่ธรณีสงสาร เจ้าที่สงสารลูกหลานแต่ละคนเด้อขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆด้วยแม่เด้อมื้อนี้พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจพร้อมกายพร้อม
อืม นี่ หึ
ลุงเห็นตั้งแต่แรกที่ เลขสอง
ขึ้นไปโน่นเลยเหรออ๋อ
บนนะคะ
บน
สองสามสอง
สองสามสอง
สอง